จากถ้ำแล้วก็มาเจอกับเจ้าเจี๊ยบเข้า
ตายแล้ว เดินมาคนดีๆก็ไม่เจอ มาเจอคนบ้าซะได้ยังไง
กูไม่ได้บ้ากูแค่อับปีเฉยๆแม่ออกจากบ้านมา ทะเลาะกับพ่อเงินทองก็ไม่มีติดตัวมาเลย
วอนคุยกับใคร
คุยกับแม่ซื้อ ไอ้ดีได้รางวัลเยอะต้องปล้นมันแม่ปล้นมันเอาเงินไปกินข้าวก็ยังดีเนาะ เฮ้ยมึงสองคนอะ
เฮ้ย
มีเงินมีทองอะไรส่งมาให้หมดนี่คือการปล้นเอาเงินมา
เอาไงอะ
เอาเงินมา
มังเอกนี่สิ
มึงเอกอะไร
ใครจะให้มึงง่ายๆ
ก็กูที่จะปล้นมึงสองคน
โอ้โหนี่แสดงว่ามึงเป็นโจร
ใช่
จะมาปล้น
ถูกต้อง
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เอาเงินมา
หาเรื่องตายนะมึงอะ
หาเรื่องตายยังไง
ไม่รู้จักลูกพี่กูซะแล้ว
ใครวะเนี่ย
ฉายาขวด 2,500 ศพ
โอ้โหฆ่ามาแล้ว 2,500 ศพ
ขับรถลูกไก่คว่ำ เพชรบุรีนี่ศพไหนศพนั้น
แสดงว่าฆ่าเขาตาย
รับจ้างถือกระถางธูป
โอ้
เฮ้ย
มึงไม่น่ามาคุย
พอเถอะ
คุยเข้าไปก่อนเรื่องสั้นดึงเวลา
เอาเงินมา
เฮ้ยเอาไงเนี่ยแล้วเราก็ไม่เคยสู้ใครมาก่อน
แกไปจัดการดิเอาไงอะ
ฮะเอายังไง
เอาเงินมา
อยากได้เงินเหรอ
ใช่
ไอ้น้อง
ว่าไง
ถ้าอยากได้พี่ก็จะให้
เอาเงินมา
สดๆเลยแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ต้องหยิบเอา
ต้องหยิบเหรอ
ใช่หยิบสิ
ถ้าผมหยิบ
แล้วไหม
ผมก็เอาเลยนะ
อ้าวมึงจะเอาก็เรื่องของมึงดิ
อ้าวได้
อ้าวได้ที่ถีบสิ
กู
เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน จัดการมัน
เด็กเหี้ยไม่รู้จักทำมาหากิน
จัดการมันเลย
มาปล้นชาวบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวคุมเครือกูหยิบมึงกูก่อน
กูยังไม่ได้หยิบเลยเมื่อกี้
เอ๊ะถ้าเกิดมึงหยิบไปแล้วมึงจะคืนอยู่แล้ว ไม่ได้
มึงวางใหม่ดิ
ฮะ
วางใหม่
วางไหม เอาเท่เอาเท่เอาอีกเท่
และห้ามถีบนะ
เอาไม่ถีบสิ
อย่าถีบนะ
ไม่ถีบ
ห้ามถีบ
สัญญา
สัญญา
ลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น
โอเคห้ามถีบ
โอ้ย
ไหนมึงบอกว่าจะไม่ถีบไง
อ้าวกูตีมึงเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้มึงตีเหรอ เอาเงินมา
ไอ้น้อง
ว่าไง
เลิกปล้นเถอะ
เออ
เลิกปล้น
เลิกปล้นเลิกจี้เถอะมันทำอย่างนี้ไม่ดีเลยทำอาชีพ
โอเคเลิกปล้นก็เลิกปล้น ได้
โอ
สุจริตดีกว่า
โอ้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง
้ เรื่องอะไรกัน
ทะเลาะกับพ่อกับแม่มา
โอ
ทะเลาะกันมาแล้วออกจากบ้านมาไม่มีงานทำเฮ้ยรูปร่างดีๆอย่างเงี้ยสองคนเนี่ยเราไม่มีเพื่อนเลยตั้งแต่โตมาอยากเป็นเพื่อนกับเองสองคนน่ะ
้
เฮ้ยจะไว้ใจมันได้เหรอเจอครั้งแรกมันก็ปล้นเราแล้วถ้าเกิดว่ามันไปกับเรามันไม่ถูกใจเรามันแอบฆ่าเราทำไงอะ
แล้วตัวจริงมันก็คบไม่ได้วอนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
อ้าวไปบ้านกูมึงเชื่อไหม
เออ
กูซื้อไก่วิเชียรให้กินตัวหนึ่ง กินแต่หนังหมดเลย
เอ้า
ไก่มันอร่อยตรงหนัง
ก็ใช่อะดิ
กินหนังหมดเลยเมื่อเช้าไปใหม่กูแก้เผ็ดต้มเผือกเลยกูกินเปลือกหมดเลยให้มันกินเนื้อ
เออโง่
ต้องแก้เผ็ดมัน
ไอ้โง่
มึงชีวิตจริงก็ใช้ไม่ได้
ทำไม
มึงมาบ้านกูมาของเข้าบ้านกูมึงก็เอาไปหมดเลยเพราะมึงมาบ้านกูใช่ไหมล่ะกูก็ให้มึงมึงก็เอาหมดเลย
เอาไง แล้วทำไม
เพราะกูไปบ้านมึงอ่ะ
ทำไม
มึงกำลังนั่นกับเมียมึงอยู่มึงไม่ช่วยกูอันนั่นกับเมียมึงมั่งล่ะ
เออไอ้ใจดำ
ใจดำ
มึงเห็นใจเหอะทำไมอ่ะ
ทำไม
ทุกวันนี้ทั้งหมู่บ้านมันก็ลุมซอยเมียกูอยู่แล้ว ไอ้เจ้าวัวหวังดีเฮ้ยเอาไงดี
เฮ้ย เป็นเพื่อนกันด้วยดิ
ปะหลอกคุยกับมันที่จะเอายังไงดีดูที่ว่ามันคนดีคนเลว
ปลอยังไงฉันไม่รู้จะเอาวิธีไปไหนปลอ
มึงต้องเล่นเกมกูก่อน
เล่นเกม
ถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกู
ได้หมดเล่นอะไรก็ได้
ใช่
เอาไง
มีเกมอยู่เกมหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนจะเล่นเกมขอพูดอะไรคำได้ไหม
ว่า
ทำไมวันนี้มึงเขียนคิ้วต่ำจังเลย
<laughs> ไม่มีอะไรน้อง
ทำไม
ทำไมอะ
หัวพี่ล้าน สมบัติพ่อให้ไว้สองอย่าง
อะไรอะ
หัวล้านกับเบาหวาน
โอ้โหไม่น่ามาคุยเลยเวน
เล่นเกมเมื่อกูก่อน
ได้
เกมมีอยู่ว่ามีผึ้งอยู่สองตัว
สองตัว
ตัวผู้ต้องออกไปหาอาหารตอนเช้า
อ่ะ
ตัวเมียมีหน้าที่อยู่รังอย่างเดียวแต่ต้องถามผัวเวลากลับมาว่าผัวปะผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย
ผัวจ๊ะผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย
มึงเลือกเป็นตัวไหนไอ้น้อง
กูว่าอยู่บ้านดีกว่าจะได้ไม่ต้องออกไปหาอาหาร
แสดงว่าจะไปพึ่งตัวเมีย
ถูกต้อง
งั้นคอยพูดว่า
พูดว่าอะไร
ผัวจ๋าผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อยเมื่อผัวมา
โอเค
ต้องแกล้งมันกัน เดี๋ยวพี่มา
ได้เลย
นั่งทำท่าพึ่งดีๆเลย
ได้
บินด้วยพึ่งอ่ะ พึ่งร้องไง
เมียว
พึ่งป้ามึงนี่ร้องได้
พึ่งร้องไงไม่ร้องเหรอ นี่ไง
เออ ไอ้เวน มึงทำไมสกปรกอย่างนี้เนี่ย รูปร่างก็สกปรกก็ทำกิริยาสกปรกอีก กะให้อาบน้ำใหม่หรือมาแก้แค้นกันพวกมึงอะ มึงเอาเลยโอกาสมึงมาแล้วมึงจำได้ไหมวัดหน้าต่างนอกอะ <laughs> โอกาสของมึงมาแล้ว
ตีผมไหมอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยลืมบทหรือไงเนี่ย
ทำไมอะนะ
ก็เตือนแล้ว
เตือนว่า
พอผัวกลับมาหลังจากไปเอาน้ำหวานผัวจ้าผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย
อ๋อผมต้องพูดเหรอ
ต้องพูดสิ
อ้าวผมไม่รู้ผมรู้ว่าน้าจะเป็นคนพูด
เตรียมตัว
ผมพูดนะ
พูดสิ
พูดว่า
ผัวจ้าผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย
โอเค ผัวจ๋าผัวจ๋าผัวจ๋าขอน้ำหวานผัวจ๋าผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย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 
เฮ้ยมึงท่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลืมผัวจ๋าผัวจ๋า อ้าวนั่น น้า ผมพูดว่าอะไรนะ
แต่ว่าไอสัตว์ตะหีบ
ผมพูดว่าอะไร
มึงเป็นโรคเดียวกับพี่เสกหรือเปล่าเนี่ย
โรคอะไรอ่ะ
ทำไม
อัลไซเมอร์ ผัวจ้าผัวจ๋าขอน้ำหวานกินหน่อย
ผัวจ้าผัวจ๋าขนมหวานกินหน่อยโอเคพูดแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้ ผัวจ้าผัวจ๋าขนมหวานกินหน่อย
อย่า ให้กูไปเอาน้ำหวานมาก่อนสิ
ผัวจ้าผัวจ๋าหาน้ำหวานกินหน่อย
หลายอึกแล้วนะกูอะ
ผัวจ้าผัวจ๋าขนมหวานกินหน่อย
วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้ดวงไม่ดีใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
กูขับรถมางานมึงเชื่อไหมกูเห็นป้ายข้างทางเขาเขียนไว้ว่า
ว่า
บ้านนี้ดูหมอดูกูเข้าไปจิบหายหมากัดกูจะตายหาต้องรีบปิดประตู
ทำไมอ่ะ
เอากูก็เลยมาดูป้ายเขียนว่าไงแน่
เขาเขียนว่าไง
ไอ้จิบหายบ้านนี้หมาดุ กูนึกว่าดูหมอดูมึงท่องยังอ่ะ
อะไรนะ
ผัวที่ลืมอีกแล้วอ่ะ
ผัวจ้าผัวจ๋าขนมหวานกินหน่อยผัวจ้าผัวจ๋าขนมหวานกินหน่อย
มึงไปโดนสีอะไรมาเนี่ยคนที่ขยันยัง
ผัวจ้าผัวจ๋าหวานกิน ผัวจ้าผัวจ๋า โอ้ยเล่นนานแล้วไม่มาที นี่มึงไปไหนมาเนี่ยฮะโอ้โหออกบ้านตั้งแต่เช้าแล้วเย็นป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยแสดงว่ามึงไปติดตัวเมียแล้วเนี่ยมึงไปติดตัวเมียไม่ให้บอกกูนี่มึงจะมีคนอื่นเหรอมึงไม่รักกูแล้วเหรอมึงออกบ้านไป ว่ายังไงเอิงเอ๋ยพอตัวดีชะเออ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 เอยมา
ยังจะหน้าด้านร้องอีก วันนี้ทำบุญไม่ขึ้นแล้วกู
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรมันไม่ได้แล้ว
มานี่เลย
ดวงไม่ดีตั้งแต่ไปถอนฟันแล้ว
ทำไมอีกอ่ะ
วันนี้ไปถอนฟันมาซี่
เอา
หมอก็เลวจริงๆให้ไป1,000ที่หายไม่มีตังค์ทอนอีก
แล้วทำไงอ่ะ
กูก็ตัดสินใจเอาไม่มีตังค์ทอนใช่ไหมแล้วก็ถอนอีกซี่ไปเลยหมอ
แล้วมึงปวดกี่ซี่
ซี่เดียว
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยเนี่ย
ไข่โง่
ไม่โง่ไอ้นี่ฉลาดจะตาย
มึงอะ ฉลาดยังไง
ไอ้นี่หัวไวมากเอาไม่เชื่อดู
อ่ะ
เด็กๆมันรู้อ่ะ
นี่ ดู
ใช่หัว ไหล่ตูดนะเคยดู
อ่ะ
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่หัวไหล่หัว
เป็นไงสุดยอดไหม
เฮ้ยกูขอลองเล่นบ้างไง
ไอ้นี่หัวเก่ง
มา
อ่ะดูดิ เล่นใหม่
เอาเดี๋ยว หัวหัวหัว หัวหัว หัวยาง
ยังเอาได้ครับ
เดี๋ยวยังไม่ทักเอง โอ้ยเป็นกระท้อนนี่กินได้เลยนะ
สนุกดีว่ะ
พี่พายตีเป็นลูกเลี้ยงเลย
เอาอย่างนี้ ฉันยอมรับว่าแกน่ะเป็นคนซื่อแต่วันนี้ฉันมีภารกิจต้องไปตามหาแกรู้จักอันนี้ไหม
อ่ะ โอเค ไม่รู้จักคืออะไรอ่ะ
ถ้าหากแม้ว่าแกไม่รู้จักแกก็คงไม่ใช่คนที่ฉันตามหาแกมีชื่อว่าอะไร
โอเค เราเหรอเจี๊ยบและเองอ่ะ
เจี๊ยบ ฉันชื่อวิหค
และนี่ล่ะ
เดชาจุกรู
เดชาจุกรูเราสามคนเป็นเพื่อนกันนะ
นับจากนี้ต่อไปเราเป็นเพื่อนกันหากแม้ว่าใครเดือดร้อนให้ความช่วยเหลือกัน
โอเค
วันมีโอกาสวันหน้าเราคงได้เจอกันนะเพื่อนวันนี้ฉันไปก่อน
ได้เลย ได้
โชคดีเพื่อน
แยกทางกัน
ไป
อ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย
เอ๊ะ
มึงไปกันนู้น
รู้จักกันครั้งแรกก็